สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดบัลลังก์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแพรวพันธ์สว่างศรี ชื่อเล่นชื่อแพรวชั้นอยู่ชั้นป สอง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปนวัฒน์โพสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อเติ้ลอยู่ชั้นป สอง ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริมาสุขแสงสีค่ะ ชื่อเล่นชื่อมีนค่ะ อยู่ชั้นป สอง ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์ผาพรหมล่องลือ ชื่อเล่นชื่อว่าโดม อยู่ชั้นป สอง ครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายธนาเจ้าประเสริฐชื่อเล่นชื่อโต้งครับ อยู่ชั้นป สอง
เฮ้ย เมื่อวันตอนเย็น เรากลับบ้าน เราเปียกฝนหมดเลย มีใครเปียกเหมือนเราบ้าง
อ๋อ เราขี่จักรยานมาเปียกหมดเลย แม่เราไปรับกลับบ้าน เปียกเหมือนกัน
ฝนเกิดจากอะไรอ่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันไปถามรุ่นพี่กันเถอะ
ไป
นี่ฝนเกิดจากอะไรอ่ะ
ผมอยากรู้
เกิดที่ว่าเกิดจากเมฆที่ควบแน่นกลายเป็นฝน
เออบอสฝนตกจากอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นไอน้ำลอยขึ้นมาบนฟ้า แล้วก็ทำให้เมฆรับน้ำหนักน้ำไม่ไหวนะ แล้วก็ตกเป็นฝนตกลงมา พวกเราพี่ก็ตอบไม่ชัดเจนพวกเราจะทำไงดี
เราไปหาความรู้ที่ห้องคอมกันดีกว่า ไป
เฮ้ยเราพิมพ์ว่าไงดี
เราพิมพ์ว่าการเกิดฝนดีกว่า
นี่ไงเจอแล้ว นี่พวกเธอ
พวกเรารู้ข้อมูลกันแล้ว พวกเราจะทำไงกันต่อดี
อ๋อ เรามาทำการทดลองกันดีไหม
ใช่ น่าสนใจ งั้นเรามาทดลองกันวันจันทร์ไหม
ดีดีดีเราเห็นด้วย
วันนี้เราเตรียมของมาทำการทดลองด้วย
เราเอาน้ำแข็งมา
เราเอาขวดน้ำมา
เราเอากรรไกรมา
เราเอาขวดน้ำมา
เราเอาน้ำร้อนมา ไป ตัดขวดเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง
เทน้ำร้อนใส่ส่วนที่หนึ่งและสังเกต
นำขวดส่วนที่สองใส่ลงไปในขวดส่วนที่หนึ่งและเทน้ำแข็งลงไปและสังเกต
เฮ้ย มีหยดน้ำ
ใช่แล้วก็เห็น
ตารางบันทึกผล หนึ่ง เมื่อเทน้ำร้อนใส่ขวดส่วนที่หนึ่ง ผลการทดลองมีไอน้ำเกิดขึ้น สอง เมื่อนำขวดส่วนที่สองมาปิดลงบนขวดส่วนที่หนึ่งและใส่น้ำแข็งลงในขวด ส่วนที่หนึ่ง ผลการทดลองมีหยดน้ำเกิดขึ้น ด้านล่างของขวดใส่น้ำร้อน ด้านบนเราใส่น้ำแข็ง เมื่อเวลาผ่านไป น้ำร้อนระเหยกลายเป็นไอน้ำ เมื่อไอน้ำลอยขึ้นไปกระทบกับความเย็นข้างบน ก็จะเกิดการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำ เมื่อหยดน้ำมีมากจึง ตกลงมาเป็นฝน จากการทดลองเราก็รู้คำตอบของปัญหาว่าฝนตกเกิดจากอะไร ใช่ใช่ใช่เรารู้คำตอบ จริงๆ แถมสนุกด้วยล่ะ ถ้าเรามีปัญหา เรามาใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์กันอีกนะ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณค่ะ พบกันใหม่นะคะ